สาเหตุที่ The Blob นั้นปรากฏตัวมาในเกม FNAF Ruin นั้นคืออะไร แล้วฉากจบอันไหนคือฉากจบที่แท้จริงของเกม Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin กันครับ ซึ่งก็คือฉากจบเกม FNAF Ruin เนี่ยมีอยู่กันอยู่ 3 ฉากจบครับ คือฉากจบแบบลงลิฟต์ ฉากจบแบบ Scooping Room แล้วก็ฉากจบแบบหน้ากากแวนนี่นั่นเอง ถ้าดูจากฉากจบที่แท้จริงแล้วเนี่ย ฉากจบแบบที่แคสซี่เนี่ยไปปลดล็อกระบบ MXCS ทำลายแผ่นคอนกรีต แล้วก็ปล่อยให้มิมิกปรากฏตัวออกมา แล้วก็ได้เผชิญหน้ากับของมิมิกนะครับ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากร็อกซี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้รับการติดต่อจากเกเกอรี่ เกเกอรี่อธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของมิมิก แล้วก็การเอาตัวรอดของแคสซี่ว่าให้เดินไปตามเส้นทางนี้นะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจก็คือฉากจบจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ฉากจบแบบที่เราเห็นกันในลิฟต์แบบนี้นะครับ ทาง Steve วูฟเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีการเล่าถึงเหตุการณ์การเปลี่ยนฉากจบนะครับ จริงๆฉากจบของเกม FNAF Ruin เนี่ยคือการที่แคสซี่เนี่ยได้หนีเข้ามาในลิฟต์แล้วก็รอดปลอดภัยนะครับ คือลิฟต์ไม่พังนะ แล้วก็ได้พูดคุยกับเกเกอรี่ด้วยนะครับ แต่ว่าก็มีการเปลี่ยนฉากจบเป็นในรูปแบบนี้นะครับ นั่นก็คือเกเกอรี่ได้มีการติดต่อกับแคสซี่จริงๆ แล้วที่สำคัญก็สิ่งที่เราเห็นในเสียงพากย์เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวละครเกเกอรี่เองครับที่ตัดสายนะครับ แล้วก็ถูกแทรกแซงโดยมิมิกครับ และลิฟต์ก็พังตกลงมานะครับ แล้วในท้ายเครดิตเนี่ยก็มีได้ยินเสียงของร็อกซี่ที่ติดต่อหาแคสซี่ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นหนึ่งในจุดวิเคราะห์น่าสนใจนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกเกอรี่กับเวเนซ่าเนี่ยแล้วก็เฟรดดี้เนี่ยน่าจะเคยทำการปิดผนึกเจ้ามิมิกนะครับด้วยการใช้ระบบของ Security Note จริงๆนะครับ แล้วก็มีการสร้างระบบ MXCS ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราจะเห็นพวกเศษกรอบรูปต่างๆที่เป็นหน้ากระต่ายนะได้อยู่ตรงบริเวณที่เกเกอรี่เนี่ยกำลังซ่อมอุปกรณ์อยู่ตรงข้างๆกับกระเป๋าของเขานะครับ แล้วก็ในส่วนที่ 2 ก็คือตัวของเกเกอรี่เองเนี่ยเหมือนกับว่าจะรู้เหตุการณ์ต่างๆนะครับว่าเขาเนี่ยอาจจะถูกสิงได้ ถ้าสมมติว่ามิมิกเนี่ยหลุดรอดออกมานะครับรวมไปถึงเวเนซ่าเองเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะถูกสิงได้เหมือนกันนะครับถ้าเจ้าหุ่น animatronics อย่างมิมิกเนี่ยหลุดออกมาแล้วก็สามารถเข้าไปในระบบของ MXCS ได้ และทำให้เกิดเหตุการณ์แบบที่เกเกอรี่เนี่ยไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์เสี่ยงแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับการที่แคสซี่เนี่ยรอดออกไปได้ก็จริงส่งผลทำให้มิมิกเนี่ยก็รอดออกไปด้วยนะครับแล้วอาจจะเกิดหายนะที่มากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเกม Five Nights at Freddy's Security Breach อีกนะครับเนี่ยก็คือการที่ไม่ใช่แค่เด็กหายตัวไปแล้ว แต่มันจะเป็นความโกลาหลที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามิมิกเนี่ยสามารถปลอมตัวได้ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะครับทำให้เกเกอรี่เนี่ยก็อาจจะเป็นคนตัดสินใจนะครับที่ปล่อยให้ลิฟต์เนี่ยตกลงมานะฮะแล้วก็น่าจะเป็นคนตัดสินใจเองเลยว่าถ้าเราจะช่วยคนอีกหลายๆคนได้เนี่ยเราต้องปล่อยแคสซี่ไปนะครับซึ่งผมคิดว่าในฉากจบเนี่ยเป็นฉากจบที่จะเกิดขึ้นจริงๆนะครับที่จะเป็นการต่อเนื่องไปสู่เกมภาคต่อไปอย่าง Five Nights at Freddy's Help Wanted ภาคที่ 2 นะครับ ฉากจบแบบ Scooping Room เนี่ยคือฉากจบที่ผมคิดว่าจะเป็นฉากจบพิเศษครับ เพราะว่าเราได้ไขปริศนากล้องวงจรปิดทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะเปิดประตูในห้อง Scooping Room และเราเนี่ยได้ปลดปล่อยเจ้าพวกหุ่นทำความสะอาดที่เหมือนจะมีวิญญาณของเด็กเน็ตติดอยู่ในนั้นนะครับ การที่เราทำแบบนี้ได้เนี่ยมันเป็นการปลดล็อกที่ทำให้เราได้เห็นห้องของบอนนี่ครับ แล้วการที่เราปลดล็อกห้องนี้สำเร็จเนี่ยเป็นการเฉลยว่าบอนนี่เนี่ยถูกทำลายไปจริงๆนะครับ การปลดล็อกทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลทำให้เหมือนกับจะเป็นฉากจบที่ให้รางวัลกับผู้เล่นที่สามารถปลดล็อกฉากจบอันนี้ได้นะครับ โดยการอธิบายเนื้อหาเพิ่มเติมว่านั่นก็คือ Mimic เนี่ยจะถูกทำลายนะครับ แล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า Mimic ที่เราเห็นในตัวเกมเนี่ยคือ Mimic ในนิยายนะครับ เพราะว่ามีการอธิบายถึงเนื้อหาชุดมาสคอตนะครับ เพราะว่า Mimic ที่ใส่ชุดมาสคอตเนี่ยก็จะเหมือนกับใน Mimic ในตัวนิยายเลยนะครับ แล้วเพราะว่ามันชอบใส่ชุดมาสคอตแล้วก็ไปสังหารคนนะครับ แล้วก็เลียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์ครับ เหมือนกับว่าจะเป็นการเฉลยตัว Mimic นะว่าเป็นตัวเดียวกับในนิยายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยทาง Steve Wolf เนี่ยน่าจะมีการวางแผนเอาไว้ว่าการที่อธิบายแค่ตัว Mimic ที่เป็นร่างหุ่น animatronics เนี่ยมันน่าจะไม่เคลียร์ แต่ถ้าเราใส่เจ้าตัว Mimic ที่เป็นตัวละครที่ใส่ชุดมาสคอตแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ก็จะเป็นการเคลียร์เหตุการณ์ว่านี่ก็คือตัวละคร Mimic ที่อยู่ในนิยายนั่นเองนะฮะ แต่ในฉากจบนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นฉากจบพิเศษครับ เพราะว่าการที่แคสซี่กำจัดเจ้า Mimic ไป แล้วมันก็ตัดจบไปเลย มันเหมือนกับว่ามันเป็นคำถามที่ยังคงคาใจเราอีกมากมายเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ หรือว่าเรื่องราวก็จบลงแล้ว ตัว Mimic ก็ตายไปแล้ว แล้วจะสู้กับใครต่อ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปจะเป็นยังไงต่อ ก็น่าจะทำให้มันอาจจะเขียนเรื่องยากไปหน่อยนะครับ แต่ทำให้ฉากจบนี้ก็เหมือนกับฉากจบที่อธิบายว่าตัว Mimic คือใครกันแน่นะครับ ส่วนฉากจบแบบที่ 3 ครับ คือฉากจบของแวนนี่ครับ เรียกว่าเป็นหน้ากากแวนนี่ละกัน เพราะว่าฉากจบนี้เนี่ยเป็นการสื่อถึงเรื่องราวในภาคต่อไปว่าเกเกอรี่เฮลปี้แล้วก็เวเนซ่าเนี่ยยังรอดอยู่นะครับ แล้วก็ได้กินไอติมกัน ซึ่งตัวละครที่กินไอติมก็คือตัวละครอย่างเซอร์คัสเบบี้ครับที่ชอบแจกไอติมให้กับเด็กนะครับ แล้วก็เป็นการล้อเลียนฉากจบที่มิมิกเนี่ยได้จินตนาการในหัวของเกเกอรี่นะครับว่าในฉากจบแบบที่กินไอติมเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ ตอนที่ร็อกซี่ไล่ล่าเกเกอรี่เนี่ยแคสซี่ที่เป็นห่วงเกเกอรี่นะครับว่าจะเป็นอันตรายเนี่ยเกเกอรี่ก็พูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรฉันหาที่ซ่อนได้แล้ว ซึ่งเป็นคำพูดเดียวกับในฉากจบของหน้ากากแวนนี่เลยที่เกเกอรี่พูดกับแคสซี่ว่าฉันไม่เป็นไรฉันได้ที่ซ่อนแล้วนะครับแล้วแคสซี่ก็ร้องไห้เพราะว่าสิ่งที่เขาช่วยเกเกอรี่มาตลอดเนี่ยมันเป็นแค่ตัวปลอมครับนั่นก็คือมิมิกนั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นการเฉลยถึงฉากจบว่าเสียงที่แคสซี่ได้ยินเนี่ยคือเสียงของมิมิกจนถึงท้ายเกมเนี่ยก็คือเสียงของมิมิกทั้งหมดนะครับซึ่งทำให้ฉากจบทั้ง 3 ฉากจบเนี่ยมันมีฉากจบพิเศษอยู่ 2 ฉากก็คือฉากจบแบบ Scooping Room กับฉากจบแบบหน้ากากแวนนี่ครับส่วนฉากจบที่แท้จริงก็คือฉากจบแบบแรกนะครับที่แคสซี่นั้นตกลิฟต์ลงมาแล้วก็มีใครบางคนจะช่วยเหลือก็คือเสียงของร็อกซี่นั่นเองนะฮะส่วนต่อมาคือ The Blob มันเกี่ยวข้องอย่างไรกับตัว FNAF Security Breach Ruin นะครับ The Blob เนี่ยจะปรากฏตัวมาใน chapter ที่ 1 ของเกม FNAF Ruin นะตอนที่แคสซี่เนี่ยเดินลงบันไดมาเจอกับเจ้าหุ่น Animatronics อย่าง The Blob นะครับที่ ได้แอบอยู่นะครับแล้วก็ได้วาร์ปขึ้นไปอย่างปริศนานะครับเราก็จะมาตีความกันว่าการที่ฉากจบของเกมภาคหลักมันจบแบบ Princess Quest เนี่ยหมายความว่า The Blob เนี่ยจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการต่อสู้กับ willaim afton ไม่มีการต่อสู้เกี่ยวกับ เบริน์แทรป เป็นจินตนาการที่เกิดขึ้นของเรื่องราวที่เกเกอรี่ชอบเล่าครับทำให้เหตุการณ์ในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าการที่ The Blob โผล่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมีอยู่แค่เป้าหมายเดียวของเขาเท่านั้นนะครับนั่นก็คือการกลับมาหยุดยั้ง willaim afton หรือว่าอาจจะมีสาเหตุบางอย่างที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับยังคงเป็นปริศนาอยู่นะแต่ว่า The Blob ที่โผล่มามีตัวตนแบบนี้นะครับทำให้เขาเนี่ยน่าจะมีบทบาทในเกมภาคต่อไปอย่างเกม Final Fantasy Hell Wanted ภาคที่ 2 นะครับ ซึ่งสถานที่ที่เขาคุ้นเคยก็คือ Circus Baby Pizza World อย่างในคลิปที่ผ่านมาผมมีการพูดคุยไปแล้วว่าร้านพิซซ่าที่อยู่ทางใต้ดินของห้าง Mega Pizzaplex เนี่ยมันน่าจะเชื่อมโยงกับร้าน Circus Baby Pizza World ครับทำให้เราได้เห็นว่า The Blob เนี่ยเหมือนจะสามารถมุดชอนชัยไปยังจุดต่างๆของห้าง Mega Pizzaplex ได้เราอาจจะลงลึกไปสู่ชั้นใต้ดินที่จะเดินทางไปสู่เส้นทางหลักของเจ้า Circus Baby Pizza World ครับ มันก็น่าจะเป็นไปได้ว่าสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ได้ยินกันในฉากจบ end credit ที่เป็นเสียง Roxy เนี่ยน่าจะเป็นเสียงของ The Blob ด้วยก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ การที่แคสซี่ได้เจอกับ Mimic แล้ว Roxy มาช่วยเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย Roxy เนี่ยจะต้องถูกจัดการไปตั้งแต่ตอนที่เจอกับ Mimic แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่อยู่ดีๆแคสซี่ตกลิฟต์ลงมาแล้วมาเจอกับ Roxy ครั้งหนึ่งเนี่ยมันดูจะผิดสังเกตไปหน่อยนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของการวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับฉากจบเนื้อเรื่องแล้วก็ The Blob เกี่ยวข้องอย่างไรกับเหตุการณ์ในเกม FNAF Ruin นะนี่น่าก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับที่มีการวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะยังไงฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามแล้วกันแต่ว่าถ้ามีทฤษฎีเพิ่มเติมอีกเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมอีกก็จะมาแชร์เพื่อนในการฟังกันแน่นอนนะครับฝากเพื่อนใครยังงงๆอยู่นะก็สามารถไปดูสรุปเนื้อเรื่องของเกม Final Fantasy Security Breach Ruin ได้นะครับเพื่อนๆคิดอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ
Cassie.